ขอกล่าวสวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ พอดีว่าเครียดแฟนทิ้งอ่า พอดีว่าวันนี้ผมก็อยากเป็นแฟนกับเขาบ้างเห็นเดินไปไหนก็มีแต่คนจูงมือกันถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้อยู่นอกบ้าน ก็ คลิปนี้ดูสถานะครับโสดแฟนไม่รักเอ้ยไม่ เออไม่รัก ก็ใครที่อยากเป็นแฟนกับผมก็ได้ กดตรงนี้ กดตรงเพิ่มเพื่อนแบบนี้ แล้วกดตรงไอ้ตรงค้นหาเนี่ย ค้นหา กดปุ๊บแล้วเขียนตามนี้ ตึบตึบตึบ ที่ชื่อช่องเก่า แล้วก็กดค้นหาเลย ปุ๊บ นี่ก็เจอ โอเคนะตามนี้คลิปนี้ก็ สั้นหน่อย ไม่เป็นไร นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เอ้ยคอมเมนต์บอกด้วยใครอยากเป็นแฟนกับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยบ๊ายบายโอ้ย